สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันใน obby แสนสนุก แสนสนุกจนหยุดไม่ได้ สนุกตามที่เขาบอกจริงหรือเปล่า ถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้ก็จะแต่งตัวสีแบบ อ้าย วันนี้เราแต่งตัวเป็นชิโนบุมาเลยนะ เป็นไงชุดน่ารักใช่ไหมล่ะ วันนี้อุตส่าห์แต่งเป็นชิโนบุมา เพราะว่า ซื้อชุดมาก็ไม่อยากจะเสียเปล่า โอเคไหม เราก็จะใส่ชุดชิโนบุนะวันนี้ โอเค มันสนุกอย่างที่บอกจริงๆแหละแล้วว่า โอ้โห นี่ไง ออบบี้ ดูสีสวยมาก โอ้โห โอ้โห คนเล่นเต็มเลยอะ แต่รู้สึกว่าแถบชื่อมันจะใหญ่ไปหน่อยเนาะ เดี๋ยว ก็ปิดไปก่อนแล้วกัน อ้าย ร่วง ไม่เป็นไร มาปรอ ทุกคน ลืมบอกว่าท่าเดินเนี้ยเหมือนฆาตกรเลยนะ <laughs> killer killer ฆาตกรผีสิงอะ อ้าย progress ไปนิดเดียวเอง ปึ๊บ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  เป็น Tower of Fun เป็น Tower ที่เป็น Obby แล้วก็มัน fun คืออะไร งงนิดหน่อย โอ้นี่ไง เพื่อนมาแล้วเหรอ เพื่อนมาแล้ว เพื่อนมาแล้ว เย่ ก็ยังคงใช้เป็นตัวละครของเราในร่าง2นะคะ เรายังจะมีร่าง3อีกนะ ร่าง3ก็คือทรงผมไม่เหมือนนะคะ เดี๋ยวเรารีบไปกันดีกว่า โอเค มาเร็วค่ะ มาเลย เรารอเธอนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาบอกทุกคนด้วยว่า โอ้ย มีจ้า อู้มีคนไทยมาเล่นด้วยแล้ว คนนี้ไงคนไทย คนไทยของแท้ 100% เลยจ้า โอ้ถามด้วยชื่ออะไรหรอคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวฉันจะบอกให้เลยนะคะ จริงใจค่ะ อันนี้ เป็นไงล่ะ เป็นคนที่แบบว่า ฉันก็แบบว่ามีความแบบ amazing amazing Thailand เอ้ย ดีจังเลยอะเดี๋ยวเรารีบไปก่อนดีกว่า อุ้ย มาถึงตรงนี้แล้ว progress ไปได้ไม่ถึงครึ่งเลย อ้าว อ้าวเหรอ มาถึงแล้วเหรอ เอา ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มา เอ้ย รีบไปกันต่อก่อนดีกว่า ถึงจะมีเพื่อนเราอยู่ตรงนั้น เราก็ต้องไม่รอ เพราะว่า เวลามันไม่รอใครเลยจริงๆ เดี๋ยวเราจะแบบ โอ้ มีคนไทยอีกแล้ว สีขาว สีขาวเหมือนผมเราเลย เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเข้าใจผิดว่าผมเราแบบยาวนะ เดี๋ยวใจเย็น โอเค โอเค จุด save ก็เป็นสีขาว อ้าย อ้าย โอเค ปึ๊บ ขึ้นมาข้างบนแล้ว ปึ๊บ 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 เดินด้วยความเรียบร้อย จะเดินทำไม ปึ๊บ save แล้ว เดี๋ยว นี่คือ progress มันไม่ค่อยจะเพิ่มขึ้นเลยนะเนี่ย คือแบบ แล้วเมื่อไหร่จะเล่นเสร็จอ่ะนี้ 31 31เหรอ ด่านที่ 31หรือเปล่า มันมีด่านเท่าไหร่อ่ะ Total stage เรามาถึง 32 อึ๊บปึ๊บโอเคขึ้นมาได้แล้วโอเคโอ๊ยร่วง ไม่เป็นไร แล้วเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอค่ะทุกคน34แล้วโอเคค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ตอบหน่อยค่ะ คะ เรียกใครเนี่ย เรียกใครยังไม่รู้เลยค่ะ ยังไม่รู้เลย เรียกใครยังไม่รู้เลย โอ้ยอุตส่าห์เสียเวลาพิมพ์ไปแล้วเนี่ย อะไรไม่ต้องพิมพ์ละโอเค ด่านที่38โอเคขอบคุณที่เด้งมาบอกนะคะสีชมพูหวานแหววสีที่เราชอบเลยเนี่ย แหมดีจริงๆ ปึ๊บ บัดดี อ๋อ ทีละพยางค์นะจ๊ะ ลูกอมหมอด่าน40แล้วเนี่ย มันน่าจะมีเป็น100กว่าด่านเลยป่ะเนี่ยนะ โหถ้าเล่นไม่จบขออภัยนะมันยาวมาก เขาพิมพ์ว่าอะไร บอดี้รูท อะไร เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยว ค่อยอ่านแชท นี่ด่าน13แล้วด่าน13แล้วเย่เย่ ปีนขึ้นไปเลย โหสีแดงแจ๊ดเลยอ่ะสีแดงเราก็ชอบนะ สีแดงก็แบบโอ๊ย เนี่ย โหท่าปีนน่ารักมากเลย มีความ มุ้งมิ้งมากๆโอเค ไป อ่ะนี่กระโดดขึ้นมากัน โอ้ ถ้าปีนบันไดมันดูช้ามากเลยอ่ะ มันดูช้าที่ท่าแต่ว่าตอนปีนก็เร็วอยู่ งงอยู่ มันจะมีเป็นด่านเด้งขึ้นมาบอกใช่ไหม 47 แล้ว เร็ว รีบไปถึง ข้างบนสุดของหอคอยมันจะต้องมีอะไรแบบแปลกพิลึกแน่ๆอ้อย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  โอ้โห ผิดทาง wrong way เขาบอกว่า wrong way โอเค When I'm going to a wrong way I will go to the เราก็ต้อง go to the เราก็ต้อง go to the ถูก way way ที่มันถูก way ที่มันไม่ผิดอะ correct way ใช่ แล้ว ปีนขึ้นไปเลย ง่ายมาก ช่วงแรกก็จะแบบง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ เห็นด่านขึ้นไปข้างบนแล้วแบบซับซ้อนมากเวอร์ครับ ไม่น่ามาเล่นเลยด่านแบบนี้ โอ้ ไม่น่ามาเล่นเลยไหมมันยาวมากเลยอะ เดี๋ยวเราต้องมีกำหนดว่าเล่นถึงด่านอะไรแล้วพอ เดี๋ยวเอาประมาณแบบด่าน 80 กว่าละกันอะเดี๋ยวเอาเป็นด่าน 90 ละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะปิดคลิปทันทีเลยนะ ที่ด่าน 80 โอ้โอ้โอ้ด่าน 90 ดิ เออ อยู่ดีๆไปด่าน 80 ได้ยังไง มาด่าน 90 อยู่แล้ว คนชอบท้าทายอย่างผมอะต้องด่าน 90 ได้ปะ ได้โบแบบหาคน หาวิธีมาทำคลิปแบบมันแบบสนุกให้ที่สุดอะคือแบบ เฮ้ยเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> สีขาว เอาสีไม่สดใสเลยอะสีไม่สดใสเลยอะแต่ว่าเราชอบสีขาว เพราะว่าเราผม ไม่งั้นเราจะผมสีขาวได้ยังไง ถ้าเกิดเราไม่ชอบเราจะทำผมสีขาวไปทำไมล่ะคะ จริงๆนะ เราเป็นคนชอบแบบสีขาว สีขาว อ๋อ เอาเราชอบสีขาว เรารักสีขาว สีขาว สีขาว เราชอบสีขาว เรารักสีขาว สีขาว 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 เราชอบสีขาว เรารักสีขาว สีขาว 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 เรารักสีขาว เราชอบสีขาว สีขาว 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 เราชอบสีขาว เรารักสีขาว เย่ เย่ มันสีขาวดำ โอ้โห ตอนนี้ก็ใกล้จะด่าน 90 ขึ้นมาทุกทีแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาทุกด่านเลยนะ โอเค เราเล่นให้ได้แค่นั้นจริงๆ เพราะว่ามันยาวมาก เรายาวมาก เราคงเล่นไม่จบภายในวันเดียวหรอกนะ มัน save ให้ตามสีเลยใช่ปะ แล้วก็ save ตามให้แต่ละด่านเนาะ โอเค ได้ เดี๋ยวเราจะค่อยๆไป ค่อยๆไป ปึ๊บ กระโดดง่ายๆนะเนี่ย แต่ว่ารู้สึกด่านมันยาวเหลือเกินนะเนี่ย มันง่ายแต่ยาวอ่ะ มันง่ายแต่มันยาวจริงๆนะเนี่ย ใครมีความอดทนสูงและไปถึงเส้นชัยได้ ฉันจะแจกให้ 5,500 Robux เวอร์ เวอร์เกินไป แต่ว่าก็คงไม่มีใครเล่นได้จริงๆนะคะ ขนาดเรายังหมดความอดทน โอ้ไม่ ต้องถึงด่าน 90 ให้ได้ ต้องเล่นถึงด่าน 90 ด่าน 90 ด่าน 90 ปึ๊บ ก็ใกล้เข้ามานิดเดียวเองอะ ทำไมอะ ตึ๊บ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 โอเค เราเล่นถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 76 แล้ว ใกล้จะด่าน 90 ขึ้นมาทุกครั้งแล้วนะ ทุกครั้งทุกคราวที่เธอบอกให้ฉัน ฉันรออยู่ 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 และฉันก็รอให้ไปถึงหนทางที่มันไกลแสนไกล ถึงจะไกลแค่ไหนแต่ก็ต้องไปถึงให้ได้นะ <laughs> จริงดิ เดี๋ยวด่าน 90 มันจะอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย ด่าน 80 โอ้ อีก 10 ด่านนะทุกคน เราจะจบคลิปนี้แล้วนะ โอเคไหม ใน 81 แล้วอ่ะ ต้องถึงด่าน 90 เร็วมากเกินไปแน่ๆเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ้ง ตึ๊บตึ๊บตึ๊บค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไปตึ๊บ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อืม ซ้อนกันมาก โอ้ย ว้ายแย่แล้วใกล้จะจบคลิปแล้วอ่ะ ทีนี้ก็ไกลขึ้นมาหน่อยกับจุด save ไกลตรงไหนเนี่ย อีกไม่ไกลหรือไม่ไกล ฉันจะจบคลิปแล้ว อีกด่านหนึ่ง คน เย้ แล้วเส้นชัยของเราก็ได้อยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอ้พระเจ้าช่วยทอดกล้วย เอาล่ะทุกคน <laughs> และสำหรับคลิปวันนี้ เราก็จะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไร ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Jingjai Channel ด้วยนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆเลย โอ้ สนุกนะเนี่ย สนุกนะสำหรับสายรัก obby ก็มาเล่นด่านนี้กันได้ แป๊บเดียวถลำมาด่าน 93 ละโอ้โห อันนี้ก็คือแบบก็เร็วเกินเนาะ มีประมาณ1,000ด่านได้แล้วว่าเนี่ย แต่ว่าจุด save มันถี่ จุด save มันมาถี่มาก แต่คือจุด save มันมาถี่มากทุกคน มัน save ให้เราบ่อยมาก โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใช่ไหมบ๊ายบาย <laughs>